วันแท็บ
คือมึงยิงกูยุดเลยตายมึงจะฆ่ากูแล้วเนี่ยไอ้
<laughs>
หนังหมา มึงจะฆ่ามึง
ไอ้ปิ๊งไงนี่ตั้งใจ
ไอ้เหี้ยมันเฮฟวี่มาชีนกันวะ
วันออฟเป็น
ดีอ่ะมึงฮอโอดิน
เข้าไปยิงมาเลยดิ
ฮอโอดินฮอโอดิน
แฟตแล้วแฟตแล้วไป
มึงแฟด
ไอ้นั่นกระโดดแฟตเอ้ยมึงบังกูทำเฮียอะไรเนี่ย
กูกระโดดเหมือนกัน แล้วมาไหนยิงกูเนี่ยว่าคอยลิง
มึงบังกระสุนกูเองลิงเดี๋ยวมาได้
มกแล้วแฟตแล้ว
โห สมองงี้เข้าไปตายกันแล้วเนี่ย
บน ไอ้จันเจ้ามาทำเฮียเลยเอาจันเจ้าโดนเช็คยิง <laughs> จันเจ้าโดนก็เช็คยิง เนี่ยมึงตั้งชื่อให้คนเช็คมันไส้ไอ้ตาย
<laughs>
เฮ้ยทำไมสกอร์ทีมเราผสมดุลเลยวะ
<laughs>
2 5 7 5 6
ไข่มันแฟตอีกแล้วเนี่ยไอ้มาล้วน
มึงอย่ามาโทษกูดิมันอาจจะแฟดก็ได้
ไอ้ มันเป็นชื่อมันขึ้นก่อนน่ะ มาแล้ว เอ้ากูไม่ได้ซื้อก้อนนี่หว่า
ไอ้โดดกูโดนเผาทั้งเป็นไม่ <laughs> ปืนหน้าฟันกู โดนเผาทั้งเป็น
วันบอ ไอ้แม่งเนี่ย
<laughs> กูเดินมา
เอ้า
เอ้า
โอ้โหแฟตไข่แฟตเนี่ยแฟตอีกแล้วโอ้โห
มัน
โอ้โห
กูเดินมากูนึกว่าจะโดนเท่ๆแบบมาโดนไฟ
ปัก ไปมดคืออะไรก่อน
เดินขึ้นตะบนกับโดนไฟอยู่ดีเฮียนี่เนี่ย
ไปลำทุ่ง
บ่คิดว่าไชน่าแมนจะกากถึงขนาดนี้เลย ประเทศจีนนี่เขาบ่เล่นเคาน์เตอร์เลยไงวะ
โม่เยอะอย่างเลย
แต่กูทำลายเพื่อนร่วมทีมเนี่ย
อัพชิง
กูไปทำลายตอนไหนเนี่ย
โอ้
เอ้า
ไอ้เหี้ย ไอ้เจ๊กโดนคาทุ่มตายปะ
<laughs>
โดนกระถาไฟในวันเพลิง
ระเบิด ระเบิดมาระเบิดระเบิดระเบิด
คาทุ่ม แล้วกูอยู่กับจันเจ้านี่กูบ่รู้สึกถึงความปลอดภัยเลย มันเหมือนกับมันจะทิ้งกูได้ทุกเมื่อเลยไอ้เหี้ยเนี่ย
มานี่มานี่ กูหาหมูเอง
โอเค มึงยิงเหี้ยเลยเนี่ย มึงยิงล้มเหรอ
เฮ้ย มึงวิ่งผ่านกูได้เอ้ยวิ่งผ่านกูสองคนเลยว่ะ <laughs>
เฮ้ยนุช
ไอ้เหี้ย ก็เพละ
มึงกาดมามึงโดนไข่พองกันเลยฮะ กูไม่อยากแอซิดมึงเลยไอ้ตายมึงยิงโดนกัน ตะกี้กูนึกว่าเออกูยิงแอซิดไอ้ตายกูวะกูยิงคนเดียวเลย เอา
<laughs> จะเอาให้แพ้จริงเลย
ไอ้จันเจ้ามันเกาหลังกูเหรอมึงเอา
กล้วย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 
ไอ้ตายเข้าตายเข้า ไอ้ตายแต่ว่านี่แหละ
มึงมาเก๊กแก้กูทำไมเนี่ยแม่งโอ้ส้นตีนเงากูจะได้ถอยหลังเดินที่มึงเนี่ย
แฟตกูว่า จันเจ้า
อยู่เกิดตัวง
เหี้ย
กูเห็นนะ
เหี้ยเลย ตั้งใจเล่นนะดิไอ้ตายสกอร์มึงขี้หมามากเลย กูต้องให้สอนเล่นเนี่ยฮะ
แต่มึงได้ฮีโร่นะ
เฮ้ยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
กิโลจริงทิวแต่ว่ากูจะได้คิวในตานี้แหละ
เออกูยิงตัวยิงทะลุสโมก
นี่ไงนี่ไง
โดนแฟด3 คน
ไอ้จัดเจ้ามึงคว้าระเบิดใส่กูทำไมเนี่ย
ใช่
มึงคิดอะไรอยู่เนี่ย
นาทิวอย่าหันนี้โอ้ยเหี้ย
แต่
มึงบรรจงยิงเลยดีวะ
เออ
ไอ้จันเจ้า
เกิด
เน็ต
ไปหมดโรลี่หมามึงอย่ากี้กาดิ
โอเคครับพี่
แฟตเตอร์เราโคตรโง่เลย
ของแฟต ของแฟต
อ๋อ
ชีวิตเลย
นาทิวกลาง
แฟงเข้าดิแฟงเข้าดิแฟงเข้าไปดิไปดิไปดิไปเลยไปเลย
โอเคโอเค ได้ กูนำเองกูนำเองมึงตามมานะ
ถอยเลย
กูหันขวามึงหันซ้าย
กูมาเวะ
โอเครับทราบ โอ้โหเต็มหน้าเต็มตา
ใส่ให้ใส่ให้
เราตายแตกกันเหรอจันเจ้าคุง
ไปแฟงไปเก็บปืนซูมกูมาเดี๋ยวนี้
Nice
คุณสู้ปืนอะไรวะ เนี่ย
ใส่เจอ
ใส่เหี้ยอะไรมึงเนี่ย
โดนหนังยิงโง่ๆเลย
ใส่เจอวะ ไอ้สัส
ไอ้เหี้ยกระโดดตายเขาตัวเอง
สวยแฟงสวยกูแฟนแล้วกูแฟนแล้วเข้าเลยเข้าเลย
แฟตกูเต็มเลย ไอ้หนังหมา เฮ้ยตายมาเข้าตายมาเข้า
โอ้ย
ตายเข้าตายเข้า
สวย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  มันอยู่ไหน
นี่มันอยู่หน้ากูเนี่ย
สวย สวยสวยสวย
ไปช่วยตาย เอ้า
เฮีย
เฮ้ยเห็นก็กูทำผลงานละ
เฮียเอาเรื่องว่ะจันเจ้าคุง จันเจ้าคุงกูไปแล้วโดน
โอ้โห เฮียเต็มหัวเลย ข้างใน อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าหมูหมูหมู
ไอ้นนนี่นนมึงจัดการดิ
เรียวแมน ซ้ายเจอ
ใส่เจออี
เฮ้ย
ใส่เจอ มันอยู่ขวาไอ้โนด
เอาใส่โคเรียแมน
ปืนอักนี่มันยิงอยู่แปลกๆจังวะ
คือมึงอู้ภาษาไทยก็โคเรียแมนฟังเหรอ
ปัญหาแล้ว นอนนี่นอนนี่นอนนี่นอน
Hey Korea man you can't speak Thai
คำซามิดา
Yes ผมพูดได้ครับ
<laughs> คือไอ้ห่านั่นไม่ได้ตอบกูแล้วมึงตอบกูอย่างเดียวแล้ว
สวยแป้งสวยสวยสวยมาก ของมันของมัน
ทิว
ตายจนหน่อยตายจนหน่อย
สวยแล้วสวยแล้วช่วยยูช่วยยู
อยู่กลางอยู่กลาง เอ้าไอ้เหี้ยกูไฟเหี้ยเลยเนี่ย
สวยสวยตายสวย
โอ้โห ไอ้นี่เล่นกูอีกแล้ว
เดี๋ยวตาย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 มาดู
เฮ้ยอะไร เฮ้ยกาฟักกูแคนกูเลยวะ
เออ
เอาไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบอีกแล้วมันอยู่ซ้ายอยู่ขวาแป้ง
ใช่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 
เฮ้ย
กูบอกไป
เฮ้ยวางวางวาง
วางแล้ววางแล้ววางแล้ว
เอา
อยู่หลุมโคเลเมียนอยู่ไส้
เอาเหลือไอ้บ๊อบเหลือไอ้บ๊อบเหลือไอ้บ๊อบ
เออ บ๊อบตาย
เอ็ดโคเรียแมนจริงว่ะ
อย่าทำแบบนั้นตาย ก็รู้ว่ามึงคิดอะไรอยู่
กูคิดแหละมึงเอาออมมากูเดี๋ยวนี้
<laughs> คือเห็นตังค์แล้วกูเฮ้ยก็ได้อะ
เออดีมากเออถูกต้อง
กูสะดูมึงที่มึงสื่อตะกี้แต่มึงไม่ได้เล่นเหี้ยอะไรเลยโดนไอ้บ๊อบสุดแสนยังโง่ค่า ไอ้เหี้ย
โอ้โหไอ้เหี้ย
ระเบิดไอ้ลิงนี่แม่ง
อะไรมึงเนี่ยไอ้ทิว
อะไรอย่างกูกำลังขว้าง
ระเบิดมึงเนี่ยเห็นก็
ระเบิดมึงโดนกูสองรอบแล้วทิว
ไอ้ห่า
ขว้างอันนี้กูขวางไปตั้งหน้าแล้ว กูดับเพื่อ
บอกเห็นหน้าเหี้ยอะไรโดนกูเต็มเต็มเนี่ย
เอ้า เอ้า
โดนกูตัวไอ้สัส
<laughs> เฮ้ยได้ยังไงอ่ะเออของฟรีอ่ะ
เอ้า เอ้า
เอ้า
ไอโน่ได้ของฟรี
เฮ้ยเฮ้ยโผล่แล้วโผล่แล้วโผล่แล้ว
<laughs>
ไอโน่ได้ของฟรี
นอนนี่นอน
ไอ้เหี้ยกูอุตส่าห์การยิงอย่างเทแล้วมึงเอาปืน
ไอ้ลิงค่าว่ะ
ตายไปซะ
ไอ้สัสโอ้โหกูยิงอย่างเทแบบ โคตรเอา
มึงก็ตายไปซะ
มันโดนแฟด
ระเบิดสั่งตาย
บ่ถึง
บ่ตาย
บ่ถึง
รู้เลยไอทิวมาเอฟเค อีเวนต์โทรมาสินะเอ้ยเค
เกิดเกิดเกิด
เฮ้ยส่วนเขาเป็นจันเจ้าไอ้เหี้ย
แน่นอนครับ
จันเจ้า วิชาดาบ
สำนึกไทย
วางบีวางบีวางบี
นี่คือ ไทย
<laughs>